สวัสดีครับ รายการ The Leader Insight ในช่วงนี้นะครับ เราจะมาคุยเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ AI แห่งชาตินะครับ กับคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะครับ ซึ่งอาจารย์ตอนนี้ให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีคุณจิระครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วคุณจิระชวนผมไปร่วมเข้าหลักสูตรอบรม
ครับ
AI
ครับ
ผมก็ไม่คิดอะไรมากก็คิดว่าเอานะ นานๆคุณจิระชวนทีก็ไปลองนั่งดู โอ้ ปรากฏว่าน่าตื่นตาตื่นใจ คือผมเองก็ใช้ AI อยู่แล้วนะ แต่ในฐานะผู้ใช้ไม่ใช่ผู้เรียนรู้ แล้วก็มีความสำนึกตลอดเวลานะว่าผมแค่นักกฎหมายคนหนึ่ง ก็ไม่ได้บังอาจเรียกตัวเองว่ามีความเชี่ยวชาญอะไรกับ AI แต่ก็ลองตั้งแต่ ChatGPT รุ่นแรกที่ปล่อยออกมานะ จนกระทั่งตอนนี้เขากำลังปล่อย ChatGPT รุ่น 5 ออกมาแล้ว
ครับ
แล้วก็รู้ด้วยว่า เอาละ จีนออก DeepSeek อีกบางเจ้าบางยี่ห้อต่างๆก็ออกมาเรื่อยๆ ผมก็เลยสนใจจะไปรู้ครับว่า AI ในโลกนี้มีบริษัทที่กำลังทำเรื่อง AI เนี่ยสักกี่ราย 70,000 รายครับ
โอ้โห
70,000 ราย แน่นอนว่ามันไม่ใช่ว่าทุกรายจะประสบความสำเร็จ เพราะหลายๆอย่าง AI ก็มีนิยามของมันเอง ว่า AI ที่มาไซส์ขนาดแบบ ChatGPT DeepSeek หรือว่าGrok นั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอย่างนี้กันเยอะแยะหรอก แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นระดับที่ ทำ Machine Learning คือทำให้มันเรียนรู้ เพราะฉะนั้นพวกบรรดาเวลาท่านกด Search อะไรต่างๆเข้าไปมันก็จะจำท่านเอาไว้ว่าท่านชอบดูอะไรท่านมีนิสัยแบบไหนท่านชอบไปที่แบบไหนมันก็จะจำจำจำแล้วมันก็เอามาเรียบเรียงเป็นความจำของมันว่ามันทีนี้มันจะคุยกับท่านมันจะทำอะไรกับท่านมันจะสื่อสารกับท่านมันจะส่งโฆษณามามันจะส่งอะไรมา ก็มีคำถามที่2อีก คือพอไป อบรมแล้วก็จะเริ่มรู้สึกว่าถ้างั้นเราจะเริ่มตั้งคำถามให้เป็น แน่นอนที่เรียนรู้ก็คือบอกว่าต้องตั้งคำสั่งมันให้เป็นใครจะไปถาม AI อ่ะอย่าถามมันยาวๆกว้างอย่าถามมันกว้างๆ
อืม
สั้นๆมันก็จะตอบมาแบบ ที่
กว้างๆครับ
คลุมๆอ่ะ แล้วก็ วิทยากรก็บอกเลยนะว่า AI จนกระทั่งบัดนี้ขนาดตัวที่ท็อปสุดของมันแล้วเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะตอบฉาดฉาน แต่เป็นคำตอบที่โง่โดยที่มันก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เอาละเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ได้ยินแค่ในวงกาแฟ
<chuckles> ครับ
ในวงสนทนาแต่อันนี้เป็นเรื่องวิทยากรเพราะนั้นเขาต้องเตรียมทำการบ้านมาพอสมควรเพราะนั้นเขาก็ยืนยันเลยนะว่ามันพร้อมที่จะตอบอะไรโง่ๆออกมาอย่างมั่นใจ
อืม
อันนี้ก็ทำให้เราก็เข้าใจตัวนี้แบบขีดเส้นใต้ได้ดีขึ้นแล้วผมก็มาลอง ทำกับมันด้วย ก็เห็นแหละว่า มันก็ตอบบางเรื่องเนี่ยฉาดฉานเลย แต่ก็รู้หรอกว่าเรารู้ข้อเท็จจริงเรื่องนั้นมันตอบมันไม่ตรงแฮะไม่ถูก เพราะนั้น ที่วิทยากรบอกเอาไว้ว่า ให้มันช่วยทำงานนะ ให้มันมาช่วยทำงานเรา จงใช้มันมาช่วยทำงานเรา อย่ากลัวมัน มันแทนที่เราไม่ได้หรอก แล้วก็ มันไม่รู้สึกสำนึกชั่วดี แม้ว่ามันจะพยายามฝึกแล้วก็ตามนะ แต่เอาเถอะ แต่มันจำดี มันไม่ลืม มันไม่แค้น มันไม่โกรธ มันไม่รำคาญ แล้วมันทำงาน 24 ชั่วโมง
ครับ
มันก็เลยหยิบเรื่องต่างๆ มาสรุปออกมาเป็นระบบ แต่นี่ที่ว่ามานี้คือ LLM LLM ย่อมาจากคำว่า Large Language Model คือระบบภาษาขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องแค่เรื่องของการที่มันเป็นนักเรียงความที่ดี มันอ่านเอกสารเยอะมาก แน่นอน แล้วก็เลยได้ทราบต่อไปด้วยนะ ว่าระบบของ AI มันจะต้องมี Data Network ขนาดยักษ์ใหญ่ และไอ้เจ้า Data Center พวกนี้เนี่ย มันกินไฟมหาศาลเลย เพียงเพื่อ
อืม
ตอนฝึกมันเนี่ย
ครับ
ผมก็เพิ่งทราบตัวเลขว่าจะฝึกให้ AI มัน ตอบให้รู้เรื่อง เป๊ะๆแม่นๆ แล้วมันอ่านของนู่นของนี่มามันต้องอ่านทุกภาษานะ
ครับ
แล้วยิ่งถ้ามันไปทำภาพด้วยมันถ้ามันตอบด้วยอักษรก็แบบหนึ่งให้มันตอบให้มันผลิตงานที่เป็นคลิปเป็นภาพ เป็นอะไรต่างๆ เป็นเสียง มันก็ต้องไปฟังไปอ่านไปรู้อะไรมาเยอะเลยนะ มันก็เลยต้องใช้ชิปประมวลผล เร็ว แรง เยอะใหญ่รวมตัวกัน แล้วก็เป็นอัน ที่เพราะผมก็ได้อ่านเพราะผมทำเรื่อง climate change ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงโลกร้อน แล้วก็การสิ้นเปลืองพลังงานของระบบ Data Center
ครับ
ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อ Data Center แต่ละอันนั้นเนี่ยตอนที่เราเรียกร้องกัน 2 ปีมาเนี่ยว่าเราอยากจะเห็นการลงทุนของ Data Center เข้ามาลงทุนในประเทศไทย เราจะให้เขาไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็นึกแค่ว่านั่นคือการลงทุน แล้วเราก็จะได้มีอินเทอร์เน็ตที่มันเร็วขึ้น อินเทอร์เน็ตมันเร็วอยู่แล้วล่ะ แต่วิธีการตอบของมันเนี่ยมันจะได้เร็วขึ้นเพราะมันอยู่ใกล้มือเรา มันอยู่ใกล้เรา มันเดินทางได้เร็วขึ้น เพราะว่าที่ผ่านๆมา คนที่เป็นไม่ใช่นักนิยม AI หรือติดตาม AI มากนักก็จะไม่ทราบนะครับว่าเวลาท่านถามอะไร AI ไปหรือแม้กระทั่งท่านไป Search Engine ต่าง
ครับ
ๆ ระบบประมวลผลของมันเพื่อจะมาตอบท่านเนี่ยมันมักจะส่งไปนู่นนะครับ ศูนย์ประมวลผลของมันอยู่ที่ไม่มาเลเซียก็อินโดนีเซีย แปลว่าต้องไปเคเบิลใต้น้ำก็อาจจะช้าลงสัก 2 วินาที 1 วินาทีสมมุตินะครับ ผมก็เลยไปเช็คต่ออีกว่าไอ้ความเร็วของตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยบอกได้รับการบอกเล่านะ ว่าความเร็วของการเดินทางของอิเล็กตรอนกับความเร็วในการเดินทางของแสงและไฟฟ้านั้นมันน่าจะเท่ากัน พอไปเช็คจริงๆบอกไม่ <laughs> แสงมันเดินทางเร็วที่สุดแล้วล่ะ แต่ว่า ไฟฟ้าอิเล็กตรอนพวกนี้มันวิ่งช้ากว่า นั้นมันก็มีระยะของมันอ่ะก็เป็นอันว่า ถ้ามีคนถามเยอะถามอะไรมากมายศูนย์ประมวลผลของมันก็ต้องทำงานหนักแล้วก็ต้องส่งงานมาในการประมวลผลของมันมันก็ต้องไปเที่ยว ประมวลทุกอย่างที่มันเคยรู้เอามาประมวลตอบ เร็วจริง แต่ว่าการประมวลขนาดนั้นเนี่ย เราคิดเยอะๆเนี่ยเรายังปวดหัวเลยนะคุณจิระนะ มันก็ต้องปวดหัวเพราะมันร้อนอ่ะ
อืม
หัวมันก็ร้อนเพราะนั้น Data Center จึงมีความร้อนสูง และดันมีคนคุยกับมันตลอดเวลาแล้วมันกำลังฝึกตัวเองด้วยนะพอมันฝึกตัวเองใครกำลังทำอะไรกับใครแล้วยอมให้มันเข้าถึงเนี่ยมันก็เอาเป็นความรู้ใหม่ของมันไปเรื่อยๆ ดังนั้นนักวิจัยเนี่ยเขาจะส่งอะไรขึ้นคลาวด์ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มันก็ไปเรียนรู้สิ่งที่มีอยู่บนคลาวด์ มีคนส่งขยะขึ้นไปมันก็เรียนมีคนส่งของดีขึ้นไปมันก็เรียนมันเรียนหมดเลย มันก็เรียนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันร้อนหัวมันร้อน พอหัวมันร้อน มันก็จะต้องใช้น้ำด้วย และน้ำที่จะมาหล่อเย็นมันใน Data Center นะต้องเป็นน้ำสะอาดมาก เพราะว่าจะเป็นท่อเล็กๆวิ่งไปเพื่อจะทำให้ชิปร้อย แปดพันหมื่นแสนล้านตัวนั้นเนี่ยมันได้รับโอกาสในการระบายความร้อนให้ได้มากที่สุดแปลว่ามีเส้นเลือดฝอย ดังนั้นถ้าน้ำไม่สะอาด มันจะมีตะกอน แล้วมันจะทำให้ไอ้ท่อเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยมันตันเหมือนกับเส้นเลือดเราอุดตันเนี่ยครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วราคาจะแพงมากในการจะไปค้นหาแล้วไปซ่อมมันแล้วมันกลายเป็นว่าจะต้องไปหยุด section นั้นทีนี้สมองมันก็จะหยุดทำงานไปบางส่วนนะ อันนี้ก็ทำให้เราเริ่มมีจินตนาการได้ดีขึ้นนะคุณจิระต้องขอบคุณคุณจิระที่ชวนไปนะฮะ
ครับขอบคุณอาจารย์เช่นกัน
แล้วก็ เอามากินไฟขนาดไหน1 Data Center ขนาดกลางนะไม่ต้องขนาดยักษ์ใหญ่นะ วิทยากรอธิบายว่ามันกินไฟพอๆกับ จังหวัดในภาคอีสานบางจังหวัดนะ
อืม
แปลว่าถ้าคุณมีโรงไฟฟ้าที่จะใช้จ่ายไฟฟ้าให้กับจังหวัดในภาคอีสานแล้วคุณมี Data Center ไปตั้งอยู่ คุณอาจจะต้องเตรียมตัวในการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ให้มันนะเพราะถ้ามันขืนให้มันทำงานจริงนะ
อืม
มันจะทำให้ไฟในพื้นที่แถบนั้นเนี่ยโดนกระชากหายไปเยอะเลย แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ นักวิชาการ ในระดับสากลเนี่ยเขาก็เริ่มแล้วแล้วก็พบว่าไอ้ Data Center มันยังไม่มาเมืองไทยนะแต่มันไปอยู่แล้วในเวียดนาม
อืม
มันไปอยู่แล้วในมาเลเซียอินโดนีเซียเหล่านี้เขาก็พบว่าโรงไฟฟ้าเขาก็ป้อนมันไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ
เขาก็เลยต้องใช้ระบบนิวเคลียร์ขนาดเล็ก เอาไว้ป้อนมัน แล้วผมก็ตามไปดูในสหรัฐครับผมก็อยากจะรู้ว่า ไอ้ Data Center มันใหญ่ๆเนี่ยในโลกนี้มันมีสักกี่แห่ง
ฮะ
คำตอบที่มันให้มานะมันบอกว่ามันก็ไม่แน่ใจหรอกเพราะว่ามันมีแล้วแต่ว่าคุณจะเรียก Data Center ไซส์อะไรบ้างแต่ว่าถ้ามันรวมทุกไซส์แล้วเนี่ยมันบอกว่า 45% เนี่ยอยู่ในสหรัฐอเมริกา
อื อือฮึ
ก็แปลว่า ระบบของสหรัฐมันรองรับนะ มันต้องรองรับ infrastructure ไอ้ระบบโครงสร้างพื้นฐานนี้เอาไว้ได้พอสมควรแต่เนี้ยคุณจิระในวันนั้นที่เราอยู่ในห้อง
ครับ
เสวนากันนะคุณจิระทักให้ผมฟังเกี่ยวกับเรื่อง ยุทธศาสตร์ AI แห่งชาติของประเทศไทย
ครับ
ผมซึ่งไม่ได้ตามมันเลยนั้น ก็เลยไปค้นดูครับแล้วผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่ค้นเจอน่าจะเอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในช่วงสั้นๆดังนี้ครับ
ครับ
ประเทศไทยเรามีคณะกรรมการ AI แห่งชาติเหมือนกันมีท่านรองนายก คุณประเสริฐจันทรรวงทองซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DE ด้วยนะท่านก็เป็นประธาน
ครับ
คณะกรรมการชุดนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
ครับ
แต่ชื่อภาษาอังกฤษมันจะฟังรู้เรื่องมากกว่าคือ National AI Committee เอาดีละ แล้วก็เมื่อวันที่30กรกฎาคมก่อนจะเกิดเหตุความวุ่นวายทางการเมืองณเวลานี้ ก็คือ30กรกฎาคมนั้นเป็นช่วงที่ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรเท่าไหร่ ก็มีการประชุมของคณะกรรมการชุดนี้ครั้งที่2เราคง ไม่คาดหวังว่าเขาจะมีการประชุมครั้งที่3เร็วนักนะครับเพราะนั้นอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ล่าสุดแล้วล่ะ แล้วก็มีคุณสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีอวกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเนี่ย ท่านก็เข้าร่วมประชุมด้วย แล้วก็เลยได้ที่ประชุมเห็นชอบ นะแนวทางกรอบการพัฒนาเรื่อง AI แห่งชาติ ว่า มีข้อสรุป4ประเด็น 1. เห็นชอบการสร้างความร่วมมือรัฐเอกชนในลักษณะกลุ่มคอนซอร์เตียมเอาก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะขณะนี้รัฐก็ไม่ได้รู้ AI ดีไปกว่าเอกชนและเอกชนก็ไม่ได้รู้ AI มากไปกว่ารัฐหรอกมันไปอยู่ที่ผู้ทรงคุณวุฒิตามที่ต่างๆนะและส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ อย่างเช่นวิทยากร ที่ผมประทับใจมากเลยท่านบอกว่าท่านเป็นคนที่ทำเรื่องสร้างเว็บขายให้กับคนที่อยากจะมีเว็บไซต์ ท่านทำมา 20 ปีแล้ว
คุณทรง อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นตัวนั้นทำให้ท่านอยู่ติดกับเรื่องนี้จนกระทั่ง AI มันโผล่มาแล้วท่านก็ลองใช้กับมันมาเรื่อยๆแล้วก็ในที่สุดท่านก็ใช้ AI เนี่ยทำธุรกิจของท่าน แล้วผมก็เห็นว่านี่ไงมันไม่ใช่แค่เรื่องใครไปเรียนมาแต่ต้องเป็นคนที่ได้ทำกับมันมา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนื่องจากฐานของท่านเนี่ยท่านเป็นวิศวะด้วยนะท่านเป็นวิศวะไฟฟ้าเพราะฉะนั้นท่านก็ไปต่อเรื่องนี้ไต่ได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าเอาละใช่ ความเห็นชอบที่1ของ AI แห่งชาติบอกว่า1ต้องร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชนในกลุ่มภาคีเครือข่ายแปลว่าไม่มีใครเป็นนายใครนะไม่มีใครมาสั่งใครนะ ให้มาร่วมมือกันเรื่องที่1ผมเห็นว่าดี2เห็นชอบแนวทางการยกระดับการทำงานเชื่อมโยงระหว่างโครงสร้างพื้นฐาน และการประยุกต์ใช้ AI
ครับ
เพื่อสร้างศูนย์ความเชี่ยวชาญ9แห่ง อันนี้น่าสนใจขึ้นผมก็ลงไปไล่ดูครับเขาบอกศูนย์นวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ผมเรียกมันว่าศูนย์ AI กันแล้วกันศูนย์ AI ด้านการศึกษามันก็ควรจะมีนะเพราะเราปฏิรูปการศึกษากันมาทั้งหมดเนี่ยหวังพึ่งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะแล้วใช้กฎหมายเยอะเลยแต่ถามว่ามนุษย์อยากจะเรียนรู้จากอะไรเด็กอยากจะเรียนรู้จากอะไรผู้เรียนเพิ่งสูงอายุขึ้นเรื่อยๆนะจะเรียนรู้จากอะไร
ครับ อืม
AI เนี่ยมันจะไม่รำคาญไม่มีเวลาราชการแล้วถามมันเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วดีไม่ดีตั้งคำถามแล้วมันชวนให้เราคิดแล้วมันสอนได้ด้วยนะ อันนี้ก็ดีผมเห็นด้วยอ่ะศูนย์ AI ด้านการศึกษา แต่ไม่ใช่เลิกไม่ใช่เอามันมาแทนที่ระบบครูนะ
ครับอ๋อมาเสริม
แต่ว่ามันจะเป็นศูนย์ AI ด้านการศึกษาสองศูนย์ AI ด้านการสร้างสรรค์ด้วยปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งก็จริงอีกผมก็เห็นว่าถ้าเรามีความเข้าใจเรื่อง AI แค่พื้นฐานนะ
ครับ
แล้วคุณจะอยู่ในระดับท็อปของประเทศหรือระดับอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันทำอะไรได้มากกว่าที่ฉันคิดเยอะเลย
ครับ
นะ เราก็ได้เห็นนะมีช่วงหนึ่งคนไทยก็จะไปสร้าง อวตารของตัวเองขึ้นมาเป็นด้วย AI ก็สนุกกันใส่สร้างขึ้นมาแล้วก็หายไปนะแต่เดี๋ยวก็จะไปสร้างอย่างอื่นอีกเดี๋ยวใครบอกว่าใครมีแอปอะไรเก๋ๆก็ไปสร้างกันต่อแต่ว่านั่นจริงๆแล้วคุณกำลังไปฝึกตัวเองกับ
อา อืม
AI
อา
ก็ไม่เป็นไรก็สร้างไป แล้วคุณจะพบว่าคุณไปค้าขายเนี่ยด้วย AI เนี่ย ได้นะ เพียงแต่ว่าคุณต้องรู้ว่าคุณจะสั่งอะไรมันแล้วคุณจะฟังอะไรมัน
อืม อืม
อันที่3คือศูนย์ปัญญาประดิษฐ์คือศูนย์ AI ด้านการเกษตร ก็จริงอีกแหละประเทศไทยเรายังไงเกษตรกรเนี่ยเขาต้องใช้ข้อมูลสารพัดด้านเลยและจะให้เขาเรียนรู้ใหม่หมดทุกอย่างไม่ไหวนะพวกผมทำเรื่องอากาศสะอาดพวกผมก็ใช้
ครับ ครับ
AI นะเพื่อจะติดตามดูว่าอากาศกำลังเปลี่ยนยังไงความกดอากาศเป็นยังไง แล้วก็ฝนฟ้าจะเป็นยังไงแล้วก็มีปัจจัยมาผสมยังไงแต่ด้านการเกษตร เขาต้องใช้ชีวิตการมันเลยนะเพราะฉะนั้น AI ด้านการเกษตรเห็นด้วย
ครับ ตรงนี้ผมคิดว่า ทุกวันนี้เราหลายคนเกษตรกรจะบอกว่าปลูกไปแล้วจะขายได้ไหม คือถ้ามีข้อมูลที่มันอัปเดตตลอดเวลานะครับแล้วประมวลข้อมูลเร็วเนี่ยก็สามารถตอบเกษตรกรได้ณวันตอนนี้เลยว่าที่คิดจะปลูกเนี่ยอย่าพึ่งเลยนะครับปลูกอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างงี้นะจะตอบคำถามได้
ใช่ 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 ถ้าสร้างศูนย์แบบนี้นะจะทำให้เห็นว่าไอ้ใบเป็นจุดๆเนี่ยแปลว่ามันเป็นราหรือมันมีมดมากัดหรือมันมีแมลงอะไรมาลงหรือเปล่า
อา
AI มันก็สามารถจะเอาไปวิเคราะห์ให้ได้นะ
ครับ
แน่นอนอย่าเพิ่งเชื่อมัน 100% เพราะในที่สุดคำตอบถูกผิดนั้นเนี่ยมันต้องมีการ train
ครับ
แล้ววิทยากรก็บอกแล้วว่าการ train ทีหนึ่งให้ AI มันเก่งสักเรื่องนะใช้เวลาประมาณ6เดือน
<chuckles>
ทุนเท่าไหร่ผมว่าท่านผู้ฟังก็เดาไม่ถูกผมฟังแล้วผมก็แทบตกเก้าอี้ไปนะประมาณ 300,000 ล้านบาทนะ
อาๆ อา
เพื่อจะทำให้ train AI ให้มันเก่งสักเรื่อง แต่มันเก่ง
อืม
สักเรื่องแล้วมันไปเที่ยวตอบคนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะมันต้องให้มันเก่งทุกเรื่องก่อนมันถึงจะไปตอบรวมได้นะเพราะนั้นพวกบริษัทที่ทำ AI ขนาดยักษ์ใหญ่ที่เป็นโมเดลขนาดใหญ่เนี่ย ต้องทุ่มหน้าตักกันแบบมหาศาลมากเลย
ครับ
และตอนนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่มีกำไรนะ คือเขากำลังอยากอ่ะ
<chuckles>
ก็แน่นอนเจ้าของระบบ AI ใหญ่ๆเนี่ยเขารู้ว่าอีกหน่อยมันต้องแข่งด้วยตรงนั้นเขาจึงต้องทุ่มด้วยสิ่งที่เขาสร้างอาณาจักรกันมาใหญ่แล้ว พวกตัวเล็กไม่ต้องคิดเลยฮะเรื่องจะไปสร้าง AI เป็นของตัวเองเว้นแต่เป็น AI ที่เรียกว่า functional AI เช่น
อืม
สมมุตินะว่า รายการเราเกิดจะมี AI ขึ้นมาในวันข้างหน้า
ครับ
เราเพื่อจะดูว่า คนสนใจประเด็นอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับอืม
คนตอบสนองต่อประเด็นอะไรอย่างนั้นได้อ่ะเรากลับมาเนื้อหา
หรือว่าอย่างรัฐบาลสามารถสร้างฐานข้อมูลเพื่อจะให้ AI มาประมวลวิเคราะห์ ข้อมูลของรัฐบาลโดยตรงได้ไหมไม่ต้องเปิด Open ออกไป
อันนั้นอยู่ในแผน ตอนนี้เรามาถึงแผนที่3เนาะอันนั้นอยู่ในแผนที่8เดี๋ยวผมจะไปถึง
อ๋อ มีเหมือนกัน
แผนที่3เรื่อง AI ด้านเกษตรนะแผนที่ 4 AI ด้านท่องเที่ยวก็ดี
ครับ อืม
อันนี้ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะ
ครับ
อันถัดไป AI ด้านสุขภาพและสุขภาวะ
อืม
ก็ดีผมก็คิดว่าเราทุกคนต้องการเรื่องนี้แหละ ฉันกินยานี้กินมา8เดือนแล้วอาการนี้ดีขึ้นแต่มันเกิด side effect แต่ฉันขี้เกียจถามหมอฉันถาม AI ได้ไหมตอนนี้ก็ถามกันอยู่แล้วนะ
ได้
แล้วก็ ถัดไปเป็นศูนย์ AI เพื่อการผลิต เราก็ทำอาชีพผลิตเพื่อส่งออกกันอยู่นั่นนะนะการมี AI ด้านนี้ก็ดีเหมือนกันต่อไปเป็น กลุ่มภาคีเครือข่ายด้านโมเดลภาษาขนาดใหญ่วงเล็บภาษาไทย
อืม
ก็ดีไม่อย่างนั้นแล้ว AI มันจะแปลดักท่าเดียวนะ
อืม
ถ้ามันก็ต้องเชี่ยวชาญอ่านภาษาไทย เพราะฉะนั้นท่านวิทยากรวันนั้นก็ เห็นเราทำกิจกรรมกันแล้วท่านก็เอา AI เนี่ยนะเปิดกล้องให้ AI มันดูว่าเรากำลังนั่ง จุมปุ๊กกันอยู่
อา
30 คน 40 คนเนี่ยแล้วให้มันแต่งกลอน อวยพรเราว่าเราจะอบรมกันเรื่องอะไรมันก็แต่งกลอนมาเดี๋ยวนั้นเลยนะซึ่งก็เพราะไพเราะเสนาะหูนะ
<chuckles> อา ครับ
อย่างเงี้ยก็แปลว่าก็จะต้องมีโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่เป็นภาษาไทย ถัดไปก็เป็น อันเนี้ยมาละไคลแม็ก ศูนย์ประมวลผล AI ภาครัฐ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันต่อนะแต่ว่าตัวนี้อย่างน้อยที่สุดผมเห็นด้วยนะว่า
ครับ
ภาครัฐนี่แหละตัวดีเลยควรจะต้องไปทำกับ AI จะอาศัยข้าราชการ2ล้านคนซึ่งมีค่านิยม แตกต่างกันไป แต่ประชาชนเขาไม่ได้มองคน2ล้านคนแตกต่างกันเลย ตราบใดที่คุณรับเงินเดือนของรัฐ คุณต้องบริการประชาชนคุณต้องซื่อสัตย์รับใช้และถ้าเข้าใจไม่ผิด อยากจะเห็นคุณทำงาน24ชั่วโมง แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่ให้มนุษย์ทำอย่างนั้นแล้วจะให้ข้าราชการทำงานเป็นกะก็มีอยู่ไม่กี่กองไม่กี่แผนกนะ
ครับ ครับ
แต่ว่า AI มันทำงานตลอดเวลาไงแล้วก็ประเทศไทยซึ่งอีกหน่อยนะความร้อนชื้นสูงของประเทศไทยเนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ย ต้องมาตื่นตอนกลางคืนทำกิจกรรมและกลางวันหาที่หลบๆซ่อนไปซะ ก็ต้องมีคนทำงานกลางคืนไงเพราะฉะนั้น AI ภาครัฐเนี่ยมันทำงาน24ชั่วโมงแล้วมันดูแลคนไทยทั่วโลกนะ
อืม
ไม่มาจะมาจาก time zone ไหนคุยกับมันมามันต้องคุยกับเขารู้เรื่องนะอย่างนี้เป็นต้นผมก็เห็นว่าเอาละมาถูกทิศอ้าว อันสุดท้ายคือศูนย์สอบเทียบสมรรถนะและทดสอบมาตรฐานผลิตภัณฑ์ AI
อืม
นะก็ดี ในที่นี้ พอที่ประชุมชุดนี้เขาประชุมเสร็จแล้วก็บอกว่าที่เสนอมา9อันนะเห็นด้วยหมดเลยแต่ว่าขอเพิ่มอีกอันได้ไหม
ครับ
ด้วยการรับหลักการว่าให้ไปตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้าน AI ด้านความมั่นคงและปลอดภัยคือ Safety and Security นี่ไม่ใช่ของการทหารนะ
ครับ
แต่เป็น Safety and Security ที่พอผมไปฟังมาจากวิทยากรผมถึงได้เห็นว่า ไอ้การที่เราจะไปเอาข้อมูลเราไปขึ้นคลาวด์มันถูกราคามันไม่แพงใช่ แต่ถ้าหากว่าเราทุกอย่างขึ้นไปเนี่ยมันเป็นคลาวด์ของประเทศอื่นเขานะเอกชนประเทศอื่นเขาใหญ่ๆเนี่ย แล้วเขาเลยรู้หมดเลยนะ ไอ้ที่เราใส่
อืม
แผงกั้นบังตาผ้าม่านอะไรต่างๆไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยนะ
อืม ครับครับ
แล้วเขาเนี่ยทีนี้เขาประมวลพรวดเดียวเนี่ยเขาอ่านเราถึงไส้ถึงกึ๋นเลย
ใช่
เพราะนั้นเราต้องเข้าใจนะว่ายังไงยังไงเราต้องเข้าใจเรื่อง ไอ้การพัฒนาศูนย์ด้านความมั่นคงและปลอดภัยอะไรเอาขึ้นอะไรไม่เอาขึ้นและอะไรเอาขึ้นแบบเข้ารหัสและบางอย่างไม่เอาขึ้นเลยบางอย่างต้องเก็บไว้อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยบางอย่างต้องอยู่ในความดูแลของรัฐที่หน่วยความมั่นคงเขาดูแลกันเองอย่างนั้นเป็นต้นเหมือนที่เราทุกวันนี้เราก็ยังค่อนข้างสบายใจมีช่วงหนึ่งนะ
ครับ
พวกสถาบันการเงิน โดนแฮ็กกันแหลกลาน
อืม
เขาก็จะต้องมีระบบของเขาเพราะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่สูงเราบอกไปแล้วว่าที่ประชุม AI แห่งชาติมีมติ4เรื่อง
ครับ
ผมเล่าไปแล้ว2เรื่อง เรื่องหนึ่งคือให้รัฐกับเอกชนต้องทำงานร่วมกันแบบภาคี2สร้างศูนย์ความเป็นเลิศ9ด้าน3มอบหมายให้ศูนย์ความเชี่ยวชาญรายสาขาที่ว่าเมื่อกี้ ให้ครอบคลุมทั้งด้านความพร้อมและผู้ใช้งานให้แล้วเสร็จในเดือนกันยา2568ทำแผนย่อยนะ
โอ้โฮ
<laughs> เอาละที่ว่ามานี่เป็นความฝันที่ดีนะแต่ต้องการแผนย่อยภายในกันยา68เราตอนนี้
ครับ
เราเข้ากันยาแล้วนะสิ้นเดือนนี้เราควรจะได้เห็นแล้วนะ ข้อที่4ที่เห็นชอบกันไปคือเห็นชอบในหลักการของกรอบการใช้งบประมาณขับเคลื่อน ซึ่งตอนนี้วางเอาไว้ให้ 25,000 ล้านฟังดูเหมือนเยอะนะ ฟังดูเหมือนเยอะแต่กับ9
ครับ
9 9ด้านเนี่ยได้กันด้านละเท่าไหร่กัน ไม่รู้เลยเอาล่ะนั่นท่อนที่1นะผมคิดว่าทันทีที่เราสนใจเรื่องของมันแล้วเราไปขุดคุยค้นคว้ามาเราก็เริ่มมีอะไรมาคิดต่อ
ครับ อืม
โดยเฉพาะคนที่สนใจเรื่องนโยบายสาธารณะนะ ก็ไปดูเลยฮะว่าอ้าวงั้นคณะกรรมการชุดนี้เคยได้จัดทำแผนปฏิบัติงาน ยังไงเขาบอกว่าเขามีแผนปี65จนถึง70แปลว่างานนี้เขาเริ่มคุยกันมาตั้งแต่ปี65นะเราอยู่68เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็สบายใจขึ้นว่าอย่างน้อยทางการเนี่ย เขาได้ไปประชุมคุยกันเรื่องนี้มาเขาสรุปกันได้5ยุทธศาสตร์คุณจิระ
ครับ
เวลาใกล้หมดละผมไปเร็วๆเลย
ได้ครับ ได้ครับ
5ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่1เนี่ยคือการเตรียมความพร้อมด้วยการเขากะว่าเขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปตระหนักเรื่อง AI อย่างน้อย 600,000 คน แล้วก็มีกฎหมายอะไรต่างๆออกมาประกาศใช้งาน
อือฮึ
เป็นฉบับฉบับไปนี่ยุทธศาสตร์ที่1นะ
ครับ
ยุทธศาสตร์ที่2เขาต้องการที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุน AI โดยให้ไทยอยู่ในอันดับที่ไม่ต่ำกว่าอันดับ50ของโลกก็ดีเหมือนกัน แต่คงเทียบกับที่1ไม่ได้นะสหรัฐแกไปแล้ว
ครับ
45% ของโลกแล้วนะ <laughs> เราก็คงจะไม่เป็นไรขอให้มันอยู่ได้สัก50ของโลกก็ถือว่าเก๋แล้วล่ะ แล้วก็เกิดการลงทุนเพิ่มขึ้นร้อยละ 10% ต่อปีถ้าเมื่อกี้ 25,000 ก็ปีถัดไปก็ควรจะต้องบวกไปอีก 10% บวกไปอีก 2,500 นะ ถัดไปยุทธศาสตร์ที่3บอกว่า จะผลิตบุคลากรด้าน AI ของประเทศเพิ่มให้ได้ไม่ต่ำกว่า 30,000 คน
เยอะหรือน้อยอาจารย์
มันคงไม่ง่ายนะ
สิงคโปร์เขาจะผลิต 15,000 คนต่อปี
โอ้เขามีประชากรน้อยกว่าเราเยอะนะ <laughs> แต่แปลว่าเขาทำมาต่อเนื่องนานนะยุทธศาสตร์ที่4บอกว่า จะสร้างความเข้มแข็งทาง AI โดยเกิดต้นแบบงานวิจัยไม่ต่ำกว่า100ต้นแบบ เอาก็ดี
อันนี้
คือไม่ได้ไปเล่นกันอ่ะ เอามาทำให้เป็นวิจัยจริงจังให้มันรู้เรื่องรู้ราวนะและยุทธศาสตร์ที่5บอกว่าให้หน่วยงานมีการใช้นวัตกรรม
ครับ
AI เพิ่มขึ้นโดยทั้งรัฐ ราชการและผู้ประกอบการใหม่เพิ่มขึ้นร้อยละ 10% ต่อปีหรือไม่น้อยกว่า600ราย ใน6ปี เอาล่ะ โดยที่เขากล่าวว่า AI ควรจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถและมูลค่าการตลาดในประเทศไทยให้ไม่น้อยกว่า 60,000 ล้านในปี 70 ที่เหลือเป็นรายละเอียด แต่ว่าแค่นี้ผมคิดว่ามันช่วยกระตุ้นนะความคิดสำหรับคนที่ได้ฟังรายการแล้วจะมีจินตนาการต่อเนื่อง ว่า AI นี่เป็นเรื่องอนาคตมาถึงแน่และเกิดความเปลี่ยนแปลงแน่เราติดตามมันกันต่อไปครับ
ก็หวังว่ามันจะนำมาสู่แผนปฏิบัติการที่มันเกี่ยวข้องกับคนในหมู่มากได้รับรู้แล้วก็ได้ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะจะได้แผนนี้จะได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างแท้จริง
ใช่ ใช่ต้องระวังนะ AI อย่าให้กลายเป็นเครื่องมือคนรวยที่ให้รวยขึ้นส่วนคนจนก็เข้าไม่ถึงอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่า อ่า
ใช่ครับ
ได้ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับกับอาจารย์วีระศักดิ์ในข่าวต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณนะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ